สวัสดีครับ ผมนายธนุวัฒน์บุญกระโทก วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับ transfer function ของสมการตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ผมจะนำเสนอเป็นโปรแกรม MATLAB นะครับ โดยจะนำเสนอในโหมดของ KP นะครับ อันดับแรกเราเปิดโปรแกรม MATLAB มาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ต่อมาทำการเปิดไฟล์ที่อาจารย์ได้อัปโหลดมาใน Microsoft Teams นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ครับ ตอนนี้เปิดไฟล์เข้ามาก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ จากนั้นทำการเปลี่ยนค่าจาก transfer function ที่เราที่เราได้แก้สมการออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือส่วนนะครับ ของผมก็จะเป็น s กำลังสามบวก สอง s กำลังสองบวก สอง s แล้วก็บวกหนึ่งนะครับ แล้วส่วนด้านบนนำก็จะเป็นหนึ่งนะครับ อ่าพอใส่ค่าของเราโจทย์ที่อาจารย์ให้มาได้แล้ว เราก็ทำการรันนะครับ อ่าพอรันออกมานะครับ เราก็จะมาเลือกจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็รู้ว่าจุดที่ดีที่สุดของกราฟที่จะออกมานะครับ ผมสนใจไว้ที่ประมาณอ่า ศูนย์จุดเจ็ด ของค่า gen นะครับ แล้วก็จะมีค่า pole ที่ ลบ ศูนย์จุดสองแปดสี่ บวก หนึ่งจุดศูนย์ห้า i นะครับ แล้วก็ค่า overshoot นะครับ เท่ากับ สี่สิบสองจุดแปด นะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็นำค่า gen นะครับ ที่ได้ที่เราสนใจนะครับ มาใส่ที่ช่อง input KP นะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ที่เราสนใจค่านี้ แล้วก็กด enter นะครับ อันนี้จะเป็นกราฟที่ออกมานะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ overshoot ที่สูงที่สุดนะครับ หรือว่า amplitude นะครับ ที่สูงนะครับ ที่สูงที่สุดก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่สาม นะครับ แล้วก็เวลาหรือว่า time อยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ overshoot หรือว่าเปอร์เซ็นต์กราฟนะครับ เส้นกราฟที่เข้าสู่ set point นะครับ อยู่ที่เวลาประมาณ สิบแปด วินาทีนะครับ แล้วก็ amplitude อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ อ่า คราวนี้ผมจะนำมาหาค่าหรือว่าแสดงวิธีการหาค่าของ อ่า overshoot นะครับ ก็จะหาได้จาก amplitude สูงสุดนะครับ ลบกับ amplitude ที่จุด set point นะครับ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสี่สาม นะครับ ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะครับ ทั้งหมดนี้คูณ ร้อย นะครับ เพื่อเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเท่ากับ สิบสามจุดสาม นะครับผม อ่า คราวนี้ผมมีอีก สอง กราฟนะครับ มานำเสนออาจารย์เพื่อที่จะเปรียบเทียบดูความเหมาะสมของกราฟนะครับ ว่าทำไมเราถึงเลือกกราฟที่เลือก gain ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ อันนี้ผมเลือก gain อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็จะได้รูปกราฟออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนค่า overshoot นะครับ ผมจะลองหาให้ดูนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกแปด นะครับ ทั้งหมดคูณ ร้อย นะครับ ก็จะเท่ากับ สองจุดสี่ นะครับ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ overshoot น้อยมากนะครับ แล้วก็ช่วง time ก็ไม่เหมาะสมกันนะครับ ต่อมาผมเลือก gain อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ อันนี้ก็จะเลือก gain มากไปนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ overshoot ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสาม ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหก ทั้งหมดคูณ ร้อย ก็เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ก็ผมก็เลือกความเหมาะสมจาก สาม กราฟนี้ ผมเลือกไปที่กราฟที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือกราฟที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ค่า gain ไม่ว่าจะเป็นช่วง time ที่เข้าเวลา set point ก็จะเหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะนำไปใส่ค่านำไปใส่ในการหาค่าตัวต่อไปนะครับ แล้วก็ค่า overshoot ก็โอเคครับ เหมาะสม ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ